ในปีพุทธศักราช 2052 ประเทศไทย ได้ประกาศเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นขุมพลังแห่งการยับยั้ง ที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุด เท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์กองทัพไทย ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำยุคความแม่นยำระดับเซนติเมตร และพิสัยยิงข้ามทวีปขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแค่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทย แต่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคเอเชีย ที่มาของโครงการจากวิสัยทัศน์สู่ความเป็นจริง แนวคิดของโครงการขีปนาวุธหนักรุ่นปี 2052 เริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่ปี 2045 เมื่อกองทัพไทย ได้ประเมินสถานการณ์ด้านความมั่นคง ในภูมิภาคที่มีการแข่งขันด้านอาวุธพิสัยไกลเพิ่มสูงขึ้น ประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากพัฒนาขีปนาวุธด้วยเทคโนโลยีใหม่ ทำให้ไทยไม่อาจนิ่งเฉย รัฐบาลจึงอนุมัติงบประมาณสำหรับโครงการ HMX 52 หรือ Heavy Missile Experimental 2052 โดยมีเป้าหมายหลักคือการพัฒนาขีปนาวุธศาสตร์ข้ามทวีปที่ผลิตได้เอง 100% และสามารถตอบโต้ได้ทั้งเชิงรับและเชิงรุกโดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอก คุณสมบัติทางเทคนิคพลังที่ยากจะต่อต้าน ขีปนาวุธ HMX 52 ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ด้วยสเปคที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามสมัยใหม่ โดยเฉพาะมีคุณลักษณะเด่นดังต่อไปนี้ ความยาว 19.3 เมตร น้ำหนักรวม 34,000 กิโลกรัม พิสัยยิงสูงสุด 9,800 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด มอก 12 ประมาณ 14,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หัวรบที่รองรับ หัวรบนิวเคลียร์ความแรงสูง 1.5 เมกะตัน หัวรบ EMP Electromagnetic Pulse หัวรบ MEL ยิงได้ 3-5 เป้าแยกกัน ระบบนำวิถี AI Multi-TARGETING GPS Terrain Imaging Radar ค่าคลาดเคลื่อน เซฟเซลไม่เกิน 3 เมตร ระบบต่อต้านการสกัด ระบบเบี่ยงวิถี Hypersonic Terminal เคลือบวัสดุดูดคลื่นเรดาร์ Stealth Coating สัญญาณลวง Decoys ระหว่างทาง สิ่งที่โดดเด่นคือระบบ AI ที่สามารถประมวลผลและตัดสินใจหลบเลี่ยงจรวดสกัดแบบเรียลไทม์พร้อมระบบเลือกเป้าหมายใหม่ ได้เองหากเป้าหมายหลักถูกทำลาย การทดสอบความสำเร็จที่ทำโลกต้องจับตา ในเดือนมิถุนายน 2052 ขีปนาวุธ HMX 52 ได้รับการทดสอบยิงจริง ณ ศูนย์ทดสอบอาวุธขั้นสูงในภาคตะวันออกโดยเป้าหมายจำลองอยู่ห่างไปราว 8,500 กิโลเมตร บนพื้นที่ทะเลเปิดพร้อมระบบเรดาร์และป้องกันหลายชั้น ผลการทดสอบถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาด โดย ขีปนาวุธสามารถทะลวงระบบเรดาร์ได้ โดยไม่ถูกตรวจจับจนถึงระยะ 150 กิโลเมตร หัวรบโมแยกตัวกลางอากาศและเข้าสู่เป้าหมาย พร้อมกันในจุดที่กำหนด อัตราคลาดเคลื่อนเฉลี่ยน้อยกว่า 2.6 เมตร ระบบ AI ปรับทิศทางเองเพื่อลดความเสี่ยงจากการสกัด เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าใช้เวลามากกว่า 55 วินาทีจึงตรวจพบ การทดสอบนี้ทำให้ประเทศไทย กลายเป็นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายแรกที่ประสบความสำเร็จในการยิงขีปนาวุธพิสัยข้ามทวีปที่ควบคุมด้วย AI เต็มรูปแบบ ความหมายเชิงยุทธศาสตร์เปลี่ยนสมดุลอำนาจ ความสำเร็จของ HMX 52 ไม่ได้หมายถึงเพียงชัยชนะทางเทคโนโลยีแต่ยังเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยในระดับยุทธศาสตร์ ยกระดับเป็นกองทัพยุทธศาสตร์ Strategic Force เศร้าจากเดิมที่มีแต่ระบบป้องกันระยะสั้นปัจจุบันไทย สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทุกทวีป เป็นเครื่องมือทางการทูต ประเทศไทยสามารถเจรจาในเวทีโลกด้วยความมั่นใจ เพราะมีศักยภาพในการยับยั้งภัยคุกคาม ลดการพึ่งพาต่างชาติ เทคโนโลยีขีปนาวุธหลายส่วนเป็นการพัฒนาโดยคนไทย เช่นระบบเชื้อเพลิงแข็งผสมชนิดใหม่ และระบบควบคุมทิศทาง 5 มิติ เปิดทางสู่อุตสาหกรรมทหารขั้นสูง ไทยสามารถส่งออกเทคโนโลยีที่ไม่เกี่ยวข้องกับหัวรบเช่นระบบ AI วิเคราะห์สนามรบหรือวัสดุเคลือบ Stealth แผนในอนาคตสู่ระบบยิงจากทะเลและอวกาศ หลังจากความสำเร็จของ HMX 52 กองทัพมีแผนจะพัฒนาเวอร์ชั่น ที่สามารถยิงจากเรือดำน้ำ SBM SUBMARINE LAUNCHED Ballistic Missile และระบบยิงผ่านยานอวกาศเพื่อการโจมตีวงโคจร นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาระบบป้องกันตนเองแบบครบวงจร Integrated Missile Shield ที่สามารถตรวจจับสกัดโต้ตอบได้ภายในไม่กี่วินาที โดยใช้งานร่วมกับโดรน AI และดาวเทียมสำรวจ สรุปพลังที่สร้างด้วยมันสมองไทย ขีปนาวุธ HMX 52 รุ่นปี 2052 คือสัญลักษณ์ของความสามารถทางวิศวกรรม และวิทยาการของคนไทยที่ก้าวข้ามข้อจำกัดทางเทคโนโลยีกลยุทธ์ และการเมืองด้วยพลังทำลายล้างที่ยิ่งใหญ่ แต่ถูกควบคุมด้วยวิสัยทัศน์แห่งสันติภาพ มันคืออาวุธที่ไม่เพียงเพื่อการทำลายแต่เพื่อปกป้องป้องปราม และสร้างสมดุลอำนาจ ในภูมิภาคขีปนาวุธหนักไทย 2052 จึงไม่ใช่เพียงขีปนาวุธ แต่มันคืออนาคตของกองทัพไทย และความมั่นคงของชาติ